การที่ต้องทำก่อนเกมทุกครั้งนะครับในทุกๆเกมครับสำหรับฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกครับ ทั้งสองทีมก็จับไม้จับมือก่อนนะครับ คริสเตียนกระชากไปไกโทษคริสเตียนเปิดแล้วก็มาดัสกรยิงเลยไปโอ้โหปัดได้ซ้ำไปทีก็ยังโอ้โห super save ครับจังหวะนี้ครับพิสาร โอ้เหลือเชื่อครับไม่ได้ประตูขึ้น คืนมาใหม่แล้วกลับตัวยิงลูกนี้เอ้าเรียบร้อยครับโอ้โห ดัสกรทองเหลาครับ จังหวะนี้หลอกยิงเลยครับ1-0ครับเมืองทองยูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำครับ แต่ดูเหมือนทิติพันธ์ก็ไม่ได้ทำอะไรครับนี่คุมสั้นครั้งแรก นี่ครับ
คือทิติพันธ์เนี่ยเหมือนไปวางเท้าค้างไว้ที่ข้อเท้าของกิลเบิร์ตคุนซันคือกวนๆให้เสียอารมณ์เฉยๆนะครับวางค้างไว้แล้วแต่ฝั่งที่เอาไม่ค่อยอยู่กันเหมือนกันเนี่ยครับ
ใช่ครับ อ้าวทิติพันธ์ครับโอ้โดนสองเหลือง แล้วก็กลายเป็นเหลืองแดงครับแบบนี้คุมสั้นก็โดนเหลืองเหมือนกัน โอ้โห มาหลังสันหยอดขึ้นมา บอลเลยมาทางซ้ายอ้าวกวินกับอ้าวชนาทิพย์ฉกไปยิงโอ้โหลูกนี้โอ้
คว้าเลยครับ คว้าชนาธิปทำให้ชนาธิปเนี่ยยิงโดนไม่เต็มเท่าไหร่นะครับ
บอลคารูบี้ขยับเข้าไปแล้วก็ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับว่าตีเสมอเป็น1-1ครับ BC จุดโทษครับจากนั้นคารู เปิดไปยอฟสกี้แล้วได้มงเอ้าโอ้โหเรียบร้อยครับ2-1ครับโอ้ถัดมาดานโนเซียก้าครับเป็นคนทำประตู
โอ้โหทดเวลาบาดเจ็บนาทีแรกครับมาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับ
บนใจเพชรศรีครับ ก็จบเกมครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับก็เอาชนะ BC โทรศัพท์